ทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่โต๊ะครับ
รักหลวงปู่ครับ
รักหลวงปู่มาก เคยอุ้มหลวงปู่ด้วย
ครับ รักหลวงปู่
ผมขอพระทีมพี่เสือองค์หนึ่งขอนำไปประมูล
เอางี้ดีกว่าถ้าพี่ยุงมีคนทำบุญเท่าไหร่นะครับผมมอบให้อีกเท่าหนึ่งของเงินทำบุญ
พูดแล้วนะ
ช่วยยายด้วยเถอะค่ะ บ้านเขาจะยึดยายแล้ว
ฝังเพชรแท้ด้วยนะครับ
ฝังเพชรแท้นะครับอยู่ทางบ้านดูนะฮะ ห้าพันครับออนไลน์ห้าพันครับเจ็ดพันบาทไอ้ชื่ออะไรอย่าหนีชื่ออะไร
ออนไลน์มือหนาแล้ว ใส่ตรงนี้ได้เลยแกยืนอยู่กับฉัน ใส่ผ่านออนไลน์ สองหมื่นหนึ่งนับสิบ
และพี่คนที่ได้คือพี่
โอเคฮะ
อ่ะเรามาถึงกุฏิหลวงปู่โต๊ะครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปกราบหลวงปู่
ครับ
ผมเชื่อว่าบารมีของท่านนะครับอยากให้คนนะครับได้เห็นเยอะๆแล้วก็ได้มาช่วยพุทธศาสนาเนอะหลวงปู่ครับผมไม่ขอพรอะไรนะครับผมขอให้ผมได้ทำหน้าที่เผยแผ่บารมีหลวงปู่แล้วก็ช่วยเหลือค้ำจุนศาสนานะครับในหน้าที่ที่ผมถนัดชำนาญนะครับ พี่นิพัฒน์ครับอยากอะไรจะบอกหลวงปู่ครับ
ผมเองก็อยากมากราบหลวงปู่แล้วก็บอกหลวงปู่นะครับว่าที่ผมมาสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้แล้วก็ที่ผ่านมานะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับเจตนาของเราคือต้องการนะครับร่วมกันทำบุญสร้างองค์หลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็เผยแผ่บารมีของท่านนะครับให้คนได้รู้จักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
พี่นิพัฒน์ผู้สร้างกับพี่เสือพี่ป้อมให้จงมีแต่ความสุขนะหลวงปู่นะให้เขามีโชคมีลาภเขาสร้างรุ่นไหนก็ให้สำเร็จรุ่นนั้นสร้างรุ่นไหนสำเร็จรุ่นนั้นเขาได้มาช่วยหลวงปู่สร้างหลวงปู่องค์ใหญ่หลวงปู่ รักหลวงปู่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ ลุงฮวดรักหลวงปู่มาก
ผมเคยอุ้มอ่ะ
เคยเคยอยู่กับหลวงปู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เคยอุ้มหลวงปู่ด้วย
ครับ ครับหลวงปู่ อยู่ตรงนี้ ปู่ไม่เคยใส่แว่นตา สมเด็จอีกสมเด็จราชินีตัดให้ ถ้าไม่ใช่ของสมเด็จ ไม่ใส่ ไม่เอา ถามมามองไปด้านโน้นมีถ้ำสริกาพระพุทธรูปเขาปั้นไว้ที่ถ้ำสริกา สายตาท่านดีมาก อายุเก้าสิบ รัก พี่พัดผมรักปู่มาก
รักนี่เขารักหลวงปู่โต๊ะมากนะครับดีใจไหมที่บอกว่ามีคนมาช่วย
ดีใจ
มาช่วยสร้างมาช่วยพัฒนาวัดของหลวงปู่
ดีใจมากพี่พัดกับพี่ป้อมนี่ดีใจมากเลยและเป็นผู้นำคนแรกเลยที่นำที่ดีและที่ที่สุดแล้วพวกพวกที่ทำพระด้วยกันก็ตามพี่ป้อมพี่พัดมากันหมดมาช่วยกันสร้างปู่องค์ใหญ่ ขอให้พี่พัด
ครับ
ร่ำรวยมีความสุขในภายครอบครัว
ครับ
ให้รวยยิ่งขึ้นไปร้อยล้านพันล้านนะปู่นะให้รวย
ขอบคุณครับ
สร้างปู่องค์ใหญ่ปู่
ผมถามพี่ก่อน
ครับ
ทีมพี่เสือเนี่ยเกิดมาจากอะไรทำไมเป็นทีมพี่เสือ
เสือเนี่ยคำว่าเสือเนี่ยมันคือเจ้าแห่งป่าพลังอำนาจบารมีเนาะ
เออ
ครับผมกับป้อมก็มีโอกาสได้ทำพระร่วมกันบ่อยก็เลยมีโอกาสได้ทำพระมาหลายรุ่นที่ผ่านมา
อือฮึ
เฮียนิพัฒน์นี่คือเป็นเป็นเพื่อนกันเลยครับ
อือฮึ
ได้รู้จักกันที่สกลนคร
อือฮึ
แล้วก็ตั้งทีมตอนนั้นก็ผมก็เล่นพระเก่าเฮียนิพัฒน์ก็ชวนมาทำพระใหม่ด้วยกันตอนนั้นสมัยก่อนมีห้าคนแต่ตอนนี้ก็
อือฮึ แยกย้ายกันไป
แยกย้ายกันไปแต่ก็ยังเหลือผมกับเฮียนิพัฒน์ปักหลักกันอยู่สองคน
จากห้าเสือ
เหลือเป็นทีมพี่เสือ
เหลือเป็นทีมพี่เสือ
ใช่ครับ
คือเมื่อก่อนเราทำพระเหรียญก็ถวายวัดนั้นไปทำบุญวัดนี้กัน
อือฮึ
คราวนี้มาช่วงสองปีก่อน
อือฮึ
นะครับหลวงพ่อพัดท่านบารมีแผ่ไพศาลเนาะ
ครับ
ผมคนนครสวรรค์ก็เลยเริ่มสร้างหลวงพ่อพัดเดี๋ยวก็ตั้งชื่อทีมว่าพี่เสือขึ้นมา
ที่ผมเห็นพี่น้องที่ใส่เสื้อทีมพี่เสือก็คือ
ไม่รู้จักมาก่อนนะพวกนั้นน่ะ
เอ้าเหรอ
ไม่รู้จักนะ
อ่าอ่า
ไม่รู้จัก
อือฮึ
รู้จักเพิ่งมารู้จักกันตอนที่สร้างหลวงพ่อพัดไม่รู้น้องๆเขาเป็นใครด้วย
อือฮึ
เขาชอบพระเรา
อือฮึ
เขามาร่วมงานเสกกับเราจึงได้เจอเรา
อ่า เออ
จึงได้รู้จักกันได้คุยกัน
เออ
ถูกคอถูกโฉลกกัน
เออ
จึงค่อยๆเพิ่มขึ้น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 
ทุกวันนี้ทีมพี่เสือมีสมาชิกมีพี่น้องกี่คนฮะ
ที่ชื่นชอบในพระเหมือนกับเราผมว่าน่าจะมาสักสามสี่ร้อยคน
สามสี่ร้อยคน
ใช่
ก่อนหน้านี้ผมได้ข่าวว่าทีมพี่เสือพี่นิพัฒน์เข้ามาวัดนี้เข้ามาวัดถ้ำสิงโตทอง
ครับ
ตอนนั้นอันนี้อันนี้ห้ามเตรียมนะฮะอันนี้คือไม่มีเตรียมนะฮะไม่ได้มีแบบมามาให้ใต้โต๊ะลุงนะ
ครับ ครับ
ลุงฮะตอนละครั้งแรกเข้ามาเป็นยังไงฮะ
โอ้ยผมดีใจ
อือฮึ
ที่ได้สร้างพระหลวงปู่แล้วก็
ตอนนั้นพี่พี่นิพัฒน์เข้ามาพี่นิพัฒน์บอกว่าอะไรฮะ
ผมบอกว่าผมจะมาขออนุญาตสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะสักครั้งหนึ่ง
ครับครับ
อือฮึ
แล้วก็บอกหลวงพ่ออนุญาตให้ผมหน่อยเถอะ
ครับ ครับ
ผมอยากจะสร้างหลวงปู่โต๊ะ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ผมก็บอกหลวงพ่อว่าถ้าหลวงพ่อผมได้มาแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลังจากที่ผมขออนุญาตไปแล้วเนี่ยผมอยากจะเผยแผ่บารมีหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
ให้คนอื่นได้รู้จักวัดมากขึ้น
จากตอนแรกวัดตอนเข้ามาเมื่อปีก่อนตอนนั้นวัดเป็นยังไง
เงียบ
เงียบ
นี่จากปากลุงเลยนะ
ครับ
วัดเป็นยังไงตอนนั้น
เงียบมาก
เงียบกิ๊บถ้าผมจำได้นะสมัยก่อนเนี่ยคือไก่เดินเต็มวัด
ถูกต้องครับ
หมาเดินเต็มวัดเลย
ใช่ครับ
อืม
เงียบๆนะ
ครับ
ใช่
แต่หลังจากทีมพี่เสือมาเข้ามาเป็นทีมแรกๆที่เข้ามา
โหครับ
มาสร้างพระ
แทบทุกวันที่ติดตามพี่เสือมาในทีมพี่เสือเนี่ยมากันแทบทุกวัน
วันนั้นเป็นไงวันนั้นสภาพวัดเป็นไง
พูดตรงๆนะเข้ามาตอนช่วงประมาณสองปีก่อนนี้
อืมอืม
เงียบมากครับก็คือสิ่งก่อสร้างที่เราเห็นที่ขึ้นฐานองค์ใหญ่ก็ยังไม่มี
เออเออ
อ่าเศียรเศียรหลวงปู่โต๊ะก็อยู่ตรงตรงทางเข้ามาหน้ากุฏิคือบรรยากาศเงียบมากไม่ได้มีคนมาขายของไม่ได้มีอะไรครับคือบรรยากาศเงียบมาก
อืม อืม เงียบมากผมได้ยินว่าห้องน้ำตอนนั้นพี่นิพัฒน์ก็มาเห็นด้วยพี่ป้อมก็มาเห็นห้องน้ำเป็นไงห้องน้ำวัด
ใช่ครับ ใช่ครับ ห้องน้ำคืออันนี้ไม่ได้ว่านะครับคือห้องน้ำสภาพเราเราเราดูแล้วแล้วผมก็คุยกับเฮียนิพัฒน์ว่าเฮียนิพัฒน์เรามาช่วยกันปรับปรุงพัฒนาวัดอันดับแรกที่คิดก็คือพัฒนาห้องน้ำครับ
อ่าอ่า อืม เริ่มจากห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำเลยครับ
นี่คือห้องน้ำที่เอาไว้ให้กับพี่น้อง
ที่มาที่มาวัดเนี่ยครับ
ที่มาไหว้
ใช่
มาที่วัดนะครับ
นี่ห้องน้ำเดิมห้องน้ำเดิมเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
ห้องน้ำเดิมดิบๆเดิมๆอย่างนี้ดูนะฮะอันนี้ดูดูนะฮะโอ้โห
เมื่อก่อนก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่ได้แล้วก็อยู่มาหลายปีแล้วก็ได้คุยกับทางหลวงพ่อหลวงพ่อก็อยากสร้างห้องน้ำ
ให้ให้ดูนิดนึงฮะนี่ห้องน้ำเดิม
ห้องน้ำ
ตอนพี่นี่นิพัฒน์เข้ามาตอนแรกพี่นิพัฒน์เห็นรู้สึกไงบ้าง
ใช้งานไม่ได้ครับ
โอ้ผมบอกเลยนะเหมือนกับโบราณโบราณสถานเลยคือใช้ไม่ได้จริง
ใช้งานไม่ได้ครับ
มันเก่าแล้วมันผุพังมากๆ
ก็มีแค่นี้ที่ใช้งานได้ก็มีแค่ตรงนี้ครับกับตรงนี้ที่ใช้งานได้
พี่นิพัฒน์เข้ามาเห็นปั๊บรู้สึกเลยว่าต้องต้องจุดนี้ก่อนเลย
ผมเองนะครับไปที่ไหนเนี่ยผมเชื่อห้องน้ำสำคัญนะครับแล้วก็ห้องน้ำคือสิ่งที่ปลดทุกข์คำว่าปลดทุกข์เนี่ยชื่อดีมากสร้างแล้วปลดทุกข์สร้างแล้วหมดทุกข์นะครับนี่ผมก็เลยสร้างห้องน้ำดีกว่า
ก็คือพี่สร้างวัตถุมงคลเสร็จปั๊บสร้างห้องน้ำถวายเลย
ใช่ครับ
ทำให้เห็นจะๆเลยแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมผมไปเห็นห้องน้ำเก่าด้วยที่เขาตีทุบใหม่
โอ้ใช่ครับ
แล้วเขาสร้างใหม่เรียบร้อยแล้วมีหลักฐานยืนยันแล้วเมื่อกี้หลวงพ่อดำไปยืนยันด้วยตัวเองบอกว่าคุณนิพัฒน์กับคุณป้อมเนี่ยเข้ามาช่วยที่นี่พอทีมพี่เสือเข้ามาสร้างวัตถุมงคลเนี่ยครับหลวงพ่อเขาทำอย่างที่เขาวัตถุประสงค์ชัดเจนไหมฮะ
ก็ชัดเจนเลยก็มาร่วมสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่
ครับ
แล้วก็ส่วนอื่นๆเป็นต้นว่าห้องน้ำเป็นต้น
อืมเมื่อก่อนนี้สภาพ
อันนี้เป็นเป็นหลังเก่า
ตอนวันแรกๆพี่นิพัฒน์จำได้ใช่ไหม
จำได้จำ
ตอนมาสองปีที่แล้วเห็นว่าสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีเลย
จะติดตั้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ตอนนี้หลังจากการเริ่มจุดประกายเนาะ
ครับคือตอนนั้นที่มาพุทธาภิเษกกันเนี่ย ผมก็ได้ขอหลวงพ่อนะครับได้เอาสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตไปติดตั้งบนหลังคาเขียวก็เป็นจุดเริ่มต้น
มาปีนตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ปีนตรงฝา
ที่เห็นตรงตรงสันหลังคา
ปีนขึ้นไปใส่เสาข้างบนก็ใช้ได้ชั่วคราวพ่อท่านก็เห็นว่าตรงนี้มันสำคัญเพราะคงได้นำมาติดตั้งเพิ่มเติมจนทั่ววัดนะครับตอนนี้
ตอนนี้ติดตั้งไปทั้งหมดสิบห้าจุดด้วยกัน
ครับครับต่อไปคนที่เข้ามาวัดก็จะได้มีสัญญาณใช้
ครับ
หลวงพ่อครับที่วัดของเราเนี่ยก็คือ ตามเจตนาของหลวงพ่อคืออยากจะสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ที่ใหญ่ที่สุด
องค์ที่ใหญ่
ให้แล้วเสร็จ
ให้แล้วเสร็จใช่
อยากให้แล้วเสร็จในช่วงชีวิตของหลวงพ่อ
ก็ต้องหวังไว้อย่างนั้น
ครับอยากให้พี่น้องเนาะ
ครับพี่น้องที่ช่วยกันนะครับ
พี่น้องทุกคนทั้งประเทศใช่ไหมครับมาช่วยช่วยกัน
ก็ต้องเรียกว่าขอเชิญชวนบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะตลอดจนสาธุชนทั่วไปมาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อให้ สิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้สำเร็จลง
พี่ป้อมก่อนหน้านี้เป็นผู้สร้างพี่ศรัทธาหลวงปู่โต๊ะอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าผมก็เป็นเซียนพระเก่านะครับปู่สายปู่ทิมอาจารย์ฟ้านอะไรเงี้ยสายปู่โต๊ะอะไรเงี้ยครับ
อือฮึทำไมศรัทธาหลวงปู่โต๊ะครับ
ก็ตั้งแต่เด็กครับก็ศึกษาประวัติท่านแล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะครับ
อือฮึแล้วตัวพี่เองศรัทธาหลวงปู่โต๊ะเปล่า
ศรัทธาหลวงปู่โต๊ะครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเป็นพระที่ผมศรัทธาแต่ผมไม่เคยมีโอกาสได้กราบท่านองค์จริงๆผมเองเนี่ยเคยไปสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดและผมก็ได้บารมีของหลวงปู่โต๊ะในการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับจากหลวงปู่โต๊ะมาสู่หลวงพ่อพัดพอผมสร้างหลวงพ่อพัดเสร็จผมก็เห็นว่าเราได้สร้างหลวงพ่อพัดแล้วเราก็อาศัยบารมีของหลวงปู่โต๊ะ ผมก็ยิ่งศรัทธาท่านมากขึ้นจึงชวนป้อมพระกลครนะครับมากราบที่วัดนี้เพื่อขออนุญาตแล้วก็ผมคิดว่าทางวัดนี้กำลังสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่อยู่
ครับ อือฮึ
อยากมาร่วมทำบุญอยากมาร่วมกันสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ทางหลวงพ่อท่านก็เมตตา
อือฮึ อือฮึ
อนุญาต
อือฮึ
จนถึงวันนี้ครับ
อือฮึ พี่ไปสร้างพระหลวงพ่อพัดด้วยเหรอครับ
หลวงพ่อพัดผมไปสร้างมาเมื่อสองปีก่อนนั่นคือจุดกำเนิดของทีมงานพี่เสือ
พี่ไปสร้างหลวงพ่อพัดไปสร้างพระอะไรฮะ
พระปิดตา
พระปิดตาพระผงเนี่ยนะ
ครับพระปิดตา พระผง
ปกติพระหลวงพ่อพัดผมเห็นแต่พระเหรียญที่เขานิยมกันนะพี่ไปสร้างพระผง
ครับ ครับ
แล้วเป็นพระปิดตา
ใช่
ปกติเราจะเราจะเห็นพระผงพระปิดตาคือหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
พี่นำตำนานไปสู่ตำนานเหรอ
ใช่
รุ่นนั้นชื่อรุ่นอะไรจำได้ไหมรุ่นแรกที่ไปไปกับ
รุ่นแรกที่ไปสร้างหลวงพ่อพัดคือพระปิดตาปลดหนี้แล้วก็เป็นรุ่นที่หลวงพ่อพัดเป็นคนตั้งชื่อให้
พระ อ่าฮะ
ท่านเขียนในจีวรให้ให้เป็นภาษาเขียนว่าปลดหนี้
อือฮึ
ก็เลยใช้ชื่อว่าปลดหนี้
โอ้โหแล้วรุ่นนั้นเป็นยังไงบ้างผมผมไม่ทันจริงๆ
ดังมาก
อ่าฮะ
ดังมากคนรู้จักพี่เสือเพราะรุ่นนั้นทั่วประเทศ
คือสร้างชื่อเสียงรุ่นนั้นเลย
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นรุ่นจากตำนานสู่ตำนานนะเพราะว่าหลวงพ่อพัดนะครับท่านเป็นพระเกจิที่ยุคสมัยนี้
ใช่ ใช่ท่านพันพระเกจิที่เป็นเกจิเบอร์ต้นๆของเมืองไทยในยุคนี้นะครับก็บอกได้
อือหืออือหือ อือหือแล้วหลังจากนั้นสร้างพระหลวงพ่อพัดพระผงเดียวเลย
ใช่ผมสร้างกับพระผงอย่างเดียว
พระผงอย่างเดียวเลย
ใช่
นี่คือเป็นเหมือนลายเซ็นของทีมพี่เสือ
ใช่พี่เสือต้องพูดถึงพระผงครับบางคนเขาเรียกว่าพระผงก็ยกให้พี่เสือครับ
โอ้โห
นะครับหลายๆคนก็บอกแบบนั้น
ถ้านึกถึงพระผง
ให้นึกถึงพี่เสือครับ
อ้าวโหซึ่งก็สร้างชื่อเสียงให้ทีมพี่เสือมากมาย
ทุกรุ่นก็มีคนร่วมทำบุญหมดทุกรุ่น
อือฮึ
ครับ
ก็คือมีคนมาเช่าบูชาหมดทุกรุ่น
ใช่หมดทุกรุ่น
สุดมากทีมพี่เสือเนี่ยเหนียวแน่นมากทุกคนดูรักกันแล้วดูแบบไม่มีแบบมาคอมเมนต์กันอะ เหนียวแน่นมากพี่ทำยังไงทำไมพี่น้องรักกันขนาดนี้
<laughs> อ่า ผมดูแลทุกคนเป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง
อือฮึ
ไม่ใช่ทีมงานผม
อืม
ถ้าเราคิดแบบนั้นแล้วเราเรารักเขาเหมือนน้องเหมือนพี่นะครับเมื่อเขามีปัญหา
อืม อืม
หรือเขาเกิดความไม่เข้าใจกันเราก็พร้อมที่จะแก้ไขดูแลให้
อืม อือฮึ
แล้วก็พยายามสร้างความสัมพันธ์ให้เขาบ่อยๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าต่อไปเมื่อเขารู้จักกันแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับอนาคตเขาอาจจะไปทำธุรกิจร่วมกันเขาอาจจะไปเป็นเพื่อนกันมากขึ้นผมก็ยิ่งดีใจ
อ๋อ ก็เป็นเหมือนแบบ connection ต่อกันไปใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องแบบมาเรื่องพระอย่างเดียว
ใช่ไม่จำเป็น
เรื่องอื่นๆอืมอืมอืม
อย่างบางคนเนี่ยเป็นผู้รับเหมา
อ่า
เจอเพื่อนทีมพี่เสือ
อ่า
กำลังจะสร้างบ้านก็ได้เป็นคู่ค้ากัน
อ่าได้เป็นลูกค้าได้เป็นคนขายกันอ่าอ่า
อ่าได้เป็นคู่ค้ากันก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน
อ่าอ่าอ่า
นี่ผมก็ดีใจ
อือฮึอือฮึ
เหมือนกับเราได้ได้ต่อยอดให้เขาอะครับ
เราไม่มองว่าใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้องไม่มองว่าผมเป็นผู้สร้างเขาเป็นคนจองไม่มองอย่างนั้นครับ
อืมอืม
เราอยู่กันแบบพี่น้องเรามีกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซพูดคุยกันเฮฮากันตอนเย็นก็ไปกินข้าวร่วมกันอย่างเงี้ยคือมันมากกว่าคำว่า
อือฮึ ลูกค้า
อ่าใช่ครับ
มันมากกว่าคนลูกค้ามากกว่าเซียนพระมากกว่าผู้สร้าง
ใช่ครับ
วันนี้เปลี่ยนภาพลักษณ์ที่ผมรู้จักเลยปกติผมมาวัดผมเห็นเห็นทีมพี่เสือใหญ่มากผมเนี่ยโอ้โหทีมนี้มาเฟียแน่ๆเลย
ครับ ครับ
ทีมนี้มาเฟียคือแบบโอ้เป็นนักสร้างพระแล้วไปแบบเครือข่ายแบบมาเฟียเนาะวันนี้ผม ได้มารู้รู้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วน้องๆเขารักกันดีครับแล้วก็มีความสุขที่ได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยกัน
อือฮึ อือฮึ
น้องๆเขามาด้วยใจทุกคน
อือฮึ
บางคนอยู่จังหวัดตากอยู่เชียงใหม่อยู่ระยองอยู่อุบล
อือฮึ
นะครับอยู่ใต้นี่คนนี้คนนี้ว่าคนนี้ก็อยู่ใต้นี่
อือฮึ ครับ
ขับรถมาพันกิโลสองพันโลเสร็จงานก็ขับรถกลับเงินจ้างก็ไม่มีน้ำมันก็ไม่มีให้แต่มาด้วยใจชม
อือฮึ อือฮึ พี่สร้างพระผงเป็นพระปิตาหลวงปู่โต๊ะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่พรุ่งนี้จะมีการพุทธาภิเษกพระปิดตากนกข้าง
อืม
หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพิมพ์สุดท้าย
อือฮึ
ของซีรีส์แรกซีรีส์นี้มีห้าพิมพ์จัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองปิดตาปลดหนี้ปิดตาเงินล้านปิดตากนกข้างผมเรียกว่าชุดนี้คือชุดเบญจภาคีหลวงปู่โต๊ะนี่คือซีรีส์ที่หนึ่ง
อือฮึ อือฮึ แล้วรุ่นล่าสุดนี่คือรุ่น
ปิดตากระหนกข้าง
อือฮึรุ่นนี้สร้างทั้งหมด
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าลัง
ตีว่าประมาณเกือบห้าหมื่นองค์
ถูกต้องครับ
ขอจองสักสักองค์ได้ไหมเหลือไหมรุ่นแรกไม่เหลือแล้วรุ่นเนี้ยขอองค์เดียวขอเช่าองค์เดียวได้ไหม
จริงๆอ่ะพี่พูดแบบอย่าว่าน้องเลยนะ
อ่าอ่า
หมดแล้วจริงๆพี่
ไม่มีแล้ว
คุณนิพัฒน์
<laughs> หมดแล้ว
คุณให้ผมมาร่วมงาน
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
หมดแล้ว
หมดตั้งแต่เมื่อไหร่
หมดตั้งแต่วันเปิดจอง
หมดตั้งแต่สามนาทีแรกห้านาทีแรกที่เปิดจองแล้วครับ
ตั้งแต่พี่ป้อมเปิดจอง
ใช่ครับ
ยอดจองเต็มหมดแล้ว
เต็มครับพี่
เกือบห้าร้อยลัง
ครับ
จองหมด
อืม
ผมขอถือโอกาสร่วมบุญกับพี่ด้วยได้ไหม
ได้
ของงี้นะฮะผมขอร่วมบุญกับพี่ด้วยวิธีการคือผมขอพระพี่องค์ได้ไหม
ได้
ผมขอพระทีมพี่เสือองค์หนึ่งเป็นองค์นำฤกษ์โดยที่มีข้อแม้อย่างเดียวเลยผมขอนำไปประมูล
เอาไปทำอะไรครับประมูล
ผมขอนำไปประมูลนะครับก็คือประมูลในเพจของผมไลฟ์สดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็รายได้จากการประมูลพระองค์นี้ขอนำไปช่วยเคสเคสหนึ่ง
ช่วยยายด้วยเถอะค่ะ บ้านเขาจะยึดยายแล้ว ช่วยยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
มีคุณยายอยู่คนหนึ่งแกชื่อคุณยายเยาวเรศแก
ครับ
ขายขนมพี่แล้วก็ตอนนี้แกอายุเก้าสิบแล้วแล้วแกโดนยึดบ้านแกไม่มีที่ซุกหัวนอนละถ้าพี่ช่วยผมก็คือผมขอพระพี่องค์นำเลิกนะ
ครับ ครับผม
ซึ่งจริงผมรู้ว่าพี่หวงองค์เนี้ยถ้าพี่เก็บไว้เนี่ยผมว่าในอนาคตคือท่วมๆแน่นอน
ครับ ครับ
ผมขอองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ limited
ได้พี่ก็คือพูดตรงๆผมห่วงมากแต่สิ่งที่พี่ขอทำไปเพื่อให้คุณยาย
อืม
เราได้บุญร่วมกันผมโอเคเลยพี่
อืม
เอางี้ดีกว่าพี่ยุงอย่างนี้ถ้าพี่ยุงมีคนทำบุญเท่าไหร่นะครับผมมอบให้อีกเท่าหนึ่งของเงินทำบุญ
สมมุติพี่จบประมูลที่อ่ะหมื่นหนึ่งผมคูณสองให้เท่ากับสองหมื่นพี่จบสองหมื่นผมคูณสองให้เท่ากับสี่หมื่น
ลูกเพจผมสายบุญด้วยถือว่าพี่ป้อมกับพี่นิพัฒน์โอเคแล้วยอมแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราไปหน้างานพุทธาภิเษกแล้วเดี๋ยวเราจบงานพุทธาภิเษกปั๊บนะครับเราประมูลเลย
โอเคเยี่ยมเลยครับ
เป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับ
ได้ครับ
งั้นไป
ไปลุย
และตอนนี้นะครับพุทธาภิเษกพระเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับพี่น้องดูไลฟ์สดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมีอีเวนต์หนึ่งก็คือผมเนี่ยนะครับท้าพี่ทั้งสองคนเราจะหาเงินบริจาคผมจะเปิดประมูลพระองค์นี้ทั้งออนไลน์และทั้งคนที่อยู่ตรงนี้ทีมพี่เสือด้วย
ครับ
ถือว่าร่วมบุญกันประมูลองค์นี้ไม่ได้เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองส่วนตัวเราจะเอาไปช่วยคุณยายท่านหนึ่ง
ช่วยคน
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งแกอายุเก้าสิบปีแล้วแกแก่มากแล้วชื่อคุณยายเยาวเรศวันนี้ผมขอพี่ป้อม กับพี่นิพัฒน์ในตัวแทนทีมพี่เสือ
ครับ ได้
ขอพระองค์หนึ่งประมูลพร้อมกัน
ครับ
นะครับขอดูพระฮะ
อ่ะพระนะครับพี่ป้อมแกะได้เลยนะครับ
พี่ป้อมแก่ครับ
พระองค์นี้นะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับองค์นะครับนำเลิกนะครับพิเศษนะครับฝังเพชรทั้งหมดสิบสององค์นะครับ
พระรุ่นนี้เป็นพระปิตา
พระปิดตากระหนกข้างนะครับรุ่นแรกปีสองห้าหกห้าครับเสกวันนี้นะครับวาระที่ห้าเรียบร้อยนะครับ
โอ้โ
นี่ครับ
โอ
ห
นะครับ
้
ฝังเพชรนะครับนี่ฝังเพชรแท้ด้วยนะครับ
ฝังเพชร
ฝังเพชรแท้นะครับไลฟ์สดอยู่ทางบ้านดูนะฮะ
ครับ เงินทุกบาทนะครับได้เท่าไหร่นะครับผมกับพี่ป้อมสมทบทุนให้อีกหนึ่งเท่านะครับยันทองคำด้วยนะครับ
แม่เจ้า
นะครับยันทองคำนะครับ
ด้านหลังเป็นยันทองคำนะครับแล้วมีตะกรุดทองคำด้วยโอ้โห
ใช่ครับ นะครับ ที่ผ่าน
องค์นี้นะครับเป็นองค์พิเศษนำเลิก
ครับ
เพิ่งออกจากงานพุทธาภิเษกเมื่อกี้สดๆร้อนๆ
ใช่ครับใช่
นะครับเมื่อกี้พี่ป้อมพี่นิพัฒน์แล้วก็ทีมงานพี่เสือนะครับร่วมพุทธาภิเษกที่วัดถ้ำสิงโตทองร่วมกัน
ครับ ใช่ครับ
เราจะขอประมูลองค์นี้วัตถุมงคลจะเลือกเจ้าของ
ครับ
มีเพียงองค์เดียวเท่านั้นพี่น้องพร้อมไหมฮะพี่น้องที่พี่เสือตรงนี้
พร้อมไหมครับ
พร้อมนะฮะ
ทั้งทางนี้นะครับแล้วก็ทางออนไลน์นะครับไปพร้อมกันเลยนะครับ
ทางออนไลน์ถ้าใส่มาเท่าไหร่ให้ขานไม่ได้เลยโอเคเปล่าเริ่มต้นองค์นี้ที่ราคาเท่าไหร่ดีครับ
เริ่ม หนึ่งพัน บาทครับ
เริ่ม หนึ่งพัน บาทเพราะนี่ฝังตะกรุดนะครับและยันทองคำด้วยถ้าพร้อมที่จะประมูลแล้วนะฮะตอนนี้นะครับทั้งออนไลน์ทั้งที่อยู่ตรงนี้นะเป็นสักขีพยานร่วมกันเราจะร่วมทำบุญกันนะพี่น้องนะ
ครับ
พร้อมไม่พร้อม พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วพี่ป้อมขอเริ่มประมูลองค์นี้ที่ หนึ่งพัน บาทถ้าพร้อมแล้วใส่มา ห้าพัน ครับออนไลน์ ห้าพัน ครับ
ห้าพันไปแล้วครับ
ห้าพัน ครับออนไลน์ ห้าพัน ครับ ออนไลน์อยู่ที่ ห้าพัน
หกพัน
หกพัน
ตรงนี้ออนไลน์
หกพัน
น้องชื่ออะไรป้าชื่ออะไร
ปกรณ์ปกรณ์
ป้ากรหกพันบาทครับพูดได้เลยฮะ เจ็ดพันบาทไอชื่ออะไรอย่าหนีชื่ออะไร
เบิร์ดครับเบิร์ด
เบิร์ดไอเบิร์ดเจ็ดพันครับ
เบิร์ด
ไอเบิร์ดเจ็ดพัน เฮ้ย
พัสกรแปดพันนะครับ
จ่ายจริงนะจ่ายจริงนะฮะเท่าไหร่
แปดพันครับแปดพันพัสกรครับ
ชื่ออะไร พัสกรทีมพี่เสือ แปดพัน บาทออนไลน์มีมากกว่า แปดพัน ไหมครับ ใครฮะ น้าจกหมื่นหนึ่งนะครับตอนนี้ทางออนไลน์แฟนเพจผมหนึ่งหมื่นบาท ทีมพี่เสือ ใครฮะ เฮ้ยป๋า
หมื่นสองนะครับ
ป๋าหมื่นสอง
หมื่นสองหมื่นสอง
ป๋าเท่าไหร่บอกออนไลน์เท่าไหร่
หมื่นสองหมื่น
หมื่นสอง
แล้วก็เงินนะครับที่ประมูลนะครับทุกบาททางเราเพิ่มให้อีกหนึ่งเท่านะครับ
หมื่นสองพันบาท เอาล่ะเอาล่ะ
เพิ่มให้อีกหนึ่งเท่านะครับ
มีมากกว่านี้ไหมครับ หมื่นสามออนไลน์ชื่ออะไร คุณแอนนี่คุณแอนนี่ตอนนี้นะครับออนไลน์หมื่นสามพันบาท ออนไลน์หมื่นสามพันบาทครับ ออนไลน์หมื่นห้าแล้ว ทีมงานปอยงออนไลน์หมื่นห้าแล้ว พี่แอนนี่บ้านปอยงหมื่นเก้าพันบาท
อ่านะครับ
ทุกบาททุกสตางค์นะครับพี่ป้อมกับพี่นิพัฒน์จะเพิ่มให้คูณสอง คูณสอง เพื่อร่วมบุญช่วยกันได้เลยช่วยกันได้เลยครับทีมพี่เสือ ใส่ตรงนี้ได้เลยแกยืนอยู่กับฉัน ไม่ต้องใส่ผ่านออนไลน์ พูดตรงนี้ได้เลยยกมือได้เลย มีไหมฮะตอนนี้ออนไลน์เท่าไหร่แล้วนะครับ ออนไลน์นะครับตอนนี้สองหมื่นบาททีมพี่เสือฮะมีใครสู้ครับผมขอสองหมื่นหนึ่งนับสิบ
คุณแอนนี่สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามพี่แอนนี่นะครับตอนนี้สองหมื่นสามนับสิบผมขออย่างนี้แล้วกันทั้งโลกออนไลน์ทั้งที่อยู่ตอนนี้นะครับที่วัดถ้ำสิงโตทองใครแชร์ไปขอให้บารมีนะครับหลวงปู่โต๊ะดลบันดาลให้ทุกคนนะครับเมตตาค้าขายขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนขออนุญาตแชร์ มีมากกว่านี้ไหมครับ
สองหมื่นห้าแล้วครับ
สองหมื่นห้าชื่ออะไรครับ
พี่ไพรัตน์ครับ
พี่ไพรัตน์สองหมื่นห้านับสิบนับเก้านับแปด
หมื่นหกแล้วครับ
สองหมื่นหกชื่ออะไรครับ
พี่แอนนี่ครับ
พี่แอนนี่สองหมื่นหกครับเอาละสองหมื่นหกพันบาทนับห้านับสี่นับสามครับมีมากกว่านี้ไหม สองหมื่นหกนับสอง สองหมื่นหกนับหนึ่ง เตรียมนะครับใครได้ไปถือว่าทำบุญร่วมกับผมช่วยชีวิตคุณยายจากหุบเหวเพราะแกจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วทุกบาททุกสตางค์เราจะโอนไปให้คุณยายเพื่อไปเช่าบ้านใหม่เตรียมนะครับ และผมขออนุญาตกดปิดครับปิดขอละครั้ง ปักหมุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน และพี่คนที่ได้คือพี่
แอนนี่ครับ
และผู้ที่ได้คือพี่แอนนี่ไวส์ครับทีมพี่เจทุกคนขอบคุณพี่แอนนี่ไวส์ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับสรุปก็คือปิดที่ราคาประมูลที่จบอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทเราจะทบให้อีก
อีกสองหมื่นหก
เป็นทั้งหมด ห้าหมื่นสองพัน บาท เดี๋ยวนะครับเราจะรวบรวมนะครับเงินของทั้งสองคนนะครับทั้งสองทีมนะส่งให้คุณยายเยาวเรศอย่างเป็นทางการโปร่งใสแน่นอนเฮ้ยทีมงานโทรหาคุณยายหน่อยขออนุญาตนะครับตอนนี้เราโทรคุยนะครับ ยายจ๋ายายรับโทรศัพท์หน่อยจ้ายายเรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับยายจ๋า ตอนนี้นะครับพี่ป้อมสกลนะครับกับพี่นิพัฒน์นะรับหน้ายายเย้ ตอนนี้นะครับคุณยายเยาวเรศรับโทรศัพท์แล้วคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยายสวัสดีครับยาย ตอนนี้สบายดีไหมครับ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะยายครับตอนนี้นะครับทีมพี่เสือนะครับนำทีมโดยพี่นิพัฒน์กับพี่ป้อมสกลนะครับเขาประมูลพระองค์หนึ่งแล้วเขาเนี่ยจะนำเงินทั้งหมดมอบให้คุณยายไปหาบ้านใหม่อยู่ครับ คุณยายได้ยินเปล่าครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
คุณยายจ๋าตอนนี้นะครับพี่ป้อมสกลกับพี่นิพัฒน์เนี่ยครับเขาประมูลพระมาช่วยเหลือยายนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
พี่นิพัฒน์กับพี่ป้อมมีอะไรจะบอกคุณยายไหมครับ
ก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ผมเองก็ขอให้คุณยายนะครับมีสุขภาพดีนะครับปัญหานะครับค่อยๆจางหายไปนะครับ
ค่ะขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดอะไรสมความปรารถนารวมทั้งครอบครัวด้วยนะคะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับคุณยายครับ ครับพักผ่อนนะครับคุณยายครับขอบคุณครับอ่ะสุดท้าย ผมขอขอบคุณนะครับทีมพี่เสือทุกคนตบมือให้กับพี่ป้อมสกลและพี่นิพัฒน์สมัยไหมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากๆนะครับที่ร่วมบุญในครั้งนี้ขอขอบคุณนะครับพี่แอนนี่นะครับ กราบกราบขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะยายเองนะคะ ลูกเพจคุณยุงและทุกๆคนที่เคยช่วยเหลือยายให้กำลังใจยายสั่งขนมยายขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดอะไรสมความปรารถนารวมทั้งครอบครัวด้วยนะคะคุณป้อมคุณนิพัฒน์นี่ยายเองนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ช่วยเหลือยายขอให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดอะไรสมความปรารถนารวมทั้งครอบครัวด้วยนะคะและเหมือนกับคุณได้ต่อชีวิตให้ยายอะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ